แม่กับลูก
ทานข้าวด้วยกันนะคะ เอาไม่ทานข้าวหรอคะ เห็นไหมคะเนี่ยทานข้าวอร่อยอร่อยเลยค่ะ เห็นไหมเกลี้ยงแล้วนะคะ
สภาพนี้
สภาพดีค่ะ สภาพยังดีทุกคนค่ะยังไม่
น้องหนุ่ยหนุ่ยกินยัง
น้องหนุ่ยหนุ่ยไว้กินทีหลัง
น้องไม่นี่มาไปโต๊ะริมก่อนนะไปฝั่งริมก่อนเลยนะ
นะครับ
แซ่บปะ
แซ่บครับ
แซ่บปะแซ่บปะ
ได้ดีไปเลยนะ ได้แล้วจะเป็น
ร้อน
อร่อยครับอร่อย
อร่อยแล้วไม่อร่อยไม่รู้อ่ะ
ก็หมด จานครับ
เพิ่มไหมฮะ
หมดจานในไม้เดียว
อร่อยไม่อร่อยดูเอา ตัวสาวสาวสาวมันบ่ค่อยรุนแรงที่ตัวผู้บ่าวเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆ แซ่บบ่ ดูจากผลงานสิ โอ้ แน่นอน แก้ว
มองกล้องหน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม
ของแท้
มานั่งกิน
ของแท้ของแท้แท้หวะ
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บค่ะบ่ปากบ่เบาเลยเนี่ย
เงินเมารถวะ
แซ่บค่ะ
ตัวนี้การต่อสู้ไม่ค่อยรุนแรงนะ
ต่อสู้หน่อยบิวสู้
ตัวอื่นนี่เขาบ่เห็นซากแล้ว
ต่อสู้กับเสียปลายหน่อย
เหลือปลาคอยอยู่นะ เดี๋ยวเฝ้าอิ่มนะ ยิ้มไปยัง อีกเยอะ ไม่ต้องยอมนะเดี๋ยวปลาขอก็มา
เจ้ามีอะไรมารางวัลให้วันที่สอง
หืม
เจ้ามีอะไรมาแจกมาก้า
เยอะแยะ เยอะแยะค่ะ
เยอะเด้อ
แซ่บปะ
ดูแลชาวไร่ด้วยค่ะบริการเป็นอย่างดี
แล้ว
ก้อยก้อยของใครนะโรตีข้าวเมื่อกี้
มีปลาคออยู่ใจเย็น มาแล้วมาแล้ว
ขาหมูอยู่นี่เดี๋ยวขาหมูอยู่นี่ เดี๋ยวขาหมูอยู่ เดี๋ยวขาหมูอยู่